สวัสดีครับ มีข่าวล่าสุดมาอัปเดตอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และสวัสดิการดีๆ จากทางรัฐบาลที่มอบให้กับประชาชนคนไทยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน รับเงิน 5,000 บาท ใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง เราไม่ทิ้งกันนะครับ คือการลงทะเบียนการแจกเงิน 5,000 บาท นายทศพล กฤษวงศ์วิมานนะครับ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม กล่าวถึงการลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลารวมทั้งสิ้น 3 เดือน ผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน .com ตามมาตรการที่ 2 นะครับ การดูแลและเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด -19 นั้น ซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์นะครับ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ขอรับเงินเยียวยาดังกล่าวได้แก่ 1. ผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็คืออดีตลูกจ้างที่เคยเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 มาอย่างน้อย 12 เดือน และสมัครภายใน 6 เดือน นับจากวันที่ออกจากงานนะครับ ข้อที่ 2 ผู้ประกันตนมาตรา 40 จะเป็นอาชีพอิสระ แรงงานนอกระบบ คนที่ไม่มีนายจ้าง เป็นนายตัวเอง ประเภทที่ 3 นะครับ จะเป็นส่วนของผู้ประกันตนนะครับ ตามมาตรา 33 ลูกจ้างในสถานประกอบการ พนักงานเอกชนที่ยังจ่ายเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือน ที่ยังไม่มีสิทธิ์รับเงินกรณีว่างงาน สามารถรับเงิน 5,000 บาทได้เช่นกัน ส่วนผู้ที่ยกเว้นที่จะได้รับสิทธิ์ดังกล่าวได้แก่ ข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ เกษตรกร กลุ่มนี้ได้รับการช่วยเหลืออื่นๆจากทางรัฐบาลอยู่แล้ว และผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และปัจจุบันนะครับ มีข่าวล่าสุดที่ประชาชนทุกคนต้องอัปเดตนะครับ ก็คือ เปิดข้อกำหนดพรกฉุกเฉิน สั่งงดชะลอ เดินทางข้ามจังหวัดโดยไม่จำเป็น เมื่อวันที่ 25 มีนาคมนะครับ ก็คือวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แถลงหลังประกาศพรกฉุกเฉิน ที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 26 มีนาคม โดยให้คำมั่นสัญญาจะพาประเทศฝ่าวิกฤตโควิด -19 พร้อมประกาศเราจะต้องชนะไปด้วยกัน จากนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกข้อกำหนด ตามมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน 2548 ฉบับที่ 1 โดยมีการออกข้อกำหนด 16 ข้อนะครับ โดยกำหนดข้อกำหนดที่ 13 ได้ระบุไว้ว่า คำแนะนำเกี่ยวกับการเดินทางข้ามพื้นที่จังหวัด ในช่วงเวลานี้ประชาชนพึงงด หรือชะลอการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัดในระยะนี้ โดยไม่จำเป็นและควรพักหรือทำงานอยู่ณ ที่พำนักของตน กรณี จำเป็นต้องเดินทางข้ามเขตพื้นที่ ต้องรับการตรวจคัดกรองและปฏิบัติตามมาตรการที่ทางราชการกำหนด ทั้งนี้เพื่อ ประโยชน์ในการติดตามตัวมารับการตรวจอาการหรือกักตัว สวัสดีครับ มีข่าวล่าสุดมาอัปเดตอีกแล้วครับ เกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และสวัสดิการดีๆ จากทางรัฐบาลที่มอบให้กับประชาชนคนไทยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เปิด 4 ขั้นตอน แรงงานขอรับเงิน 5,000 บาท 3 เดือน เยียวยาวิกฤตโควิด -19 วันนี้จะเป็นการเปิดขั้นตอนนะครับในการขอรับเงิน 5,000 บาทนะครับ มาตรการการดูแลและเยียวยา ผลกระทบจากโควิด -19 ต่อเศรษฐกิจไทย ทั้งทางตรงและทางอ้อม ระยะที่ 2 หลังจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ยังคงมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ต้องมีการปิดสถานที่ต่างๆ โดยคณะรัฐมนตรีมีมติให้ เยียวยาแรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ ที่ไม่อยู่ในระบบ ประกันสังคม ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยมีมติสนับสนุนเงินช่วยเหลือรายละ 5,000 บาท ต่อเดือนเป็นระยะเวลารวมทั้งสิ้น 3 เดือน วิธีการขอรับเงินช่วยเหลือ จะเป็นไปตามแนวทางที่กระทรวงการคลังกำหนดต่อไปเบื้องต้น คาดว่าจะเริ่มได้ตั้งแต่ 1 เมษายนนี้ ขั้นตอนการขอรับเงินเยียวยาโควิด -19 ขั้นตอนที่ 1 ลงทะเบียนตรวจสอบคุณสมบัติผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com หรือยื่นคำร้องผ่านธนาคารของรัฐ ที่ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส.อย่างไรก็ตามได้แนะนำให้ยื่นผ่านเว็บไซต์เพื่อลดการพบปะของคนอื่น ขั้นตอนที่ 2 ยื่นเอกสารประกอบ บัตรประชาชน พร้อมเพย์ เอกสารนายจ้างถ้ามี ขั้นตอนที่ 3 ยื่นคำร้อง เหตุผลที่ขอการช่วยเหลือ ขั้นตอนที่ 4 หลังจากยื่นเอกสาร ได้รับเงินภายหลังจากยื่นเอกสาร 5 วัน โดยนำเงินเข้าพร้อมเพย์หรือโอนผ่านบัญชีธนาคาร ด้านสถานการณ์โรคโควิด -19 นะครับในวันนี้ ระทึกเจอผู้ป่วยโควิดในเรือนจำหลังญาติเข้าเยี่ยมวอน ห่วงควรอยู่ห่างๆ จากรายงานนะครับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัส โคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด -19 ว่า รายงานสถานการณ์วันที่ 25 มีนาคมพบผู้ป่วยยืนยันรายใหม่ 107 รายทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 934 ราย ผู้ป่วยกลับบ้านได้ 13 รายกลับบ้านสะสมรวม 70 รายนั้น นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกกระทรวงการสาธารณสุข เปิดเผยว่า สำหรับกรณีผู้ป่วยที่อยู่ในเรือนจำ ผู้ต้องหาที่ติดเชื้อ ที่มีการย้ายเรือนจำ ผู้ต้องขังใหม่ ทางเรือนจำ จะมีระบบการคัดกรองคัดแยก การค้นหาโรคติดต่ออยู่ และมีห้องแยกเพื่อการดูแลผู้ต้องขัง อยู่โดย กรมควบคุมโรค ร่วมกับ กรมราชทัณฑ์ ทำงานร่วมกันซึ่งผู้ป่วยรายใหม่จะใช้พื้นที่แยกเพื่อกักตัวก่อน นายแพทย์ธนรักษ์ ผริพัฒน์ รองอธิบดีกรมควบคุมโรคหรือคร.กล่าวว่า ในส่วนของผู้ต้องขังที่ติดเชื้อ มีความเป็นไปได้ที่จะติดจากบุคคลที่ไปเยี่ยม ในระยะนี้จึงแนะนำให้ งดการไป เยี่ยมผู้ต้องขัง เนื่องจาก คนที่ไปเยี่ยมอาจจะติดเชื้อ แต่ยังไม่มีอาการ ทุกคนจะต้องเข้าใจว่าจะมี แม้จะคิดถึง ต้องการที่จะไปเยี่ยมบุคคลนั้น บุคคลอันเป็นที่รัก แต่ในระยะนี้ การแสดงความห่วงใยต่อคนที่รักจะต้องแสดงความห่วงใยด้วยการอยู่ห่างๆกัน ทั้งนี้ ที่ผ่านมากรมได้ร่วมมือกันกับกรมราชทัณฑ์ในการดำเนินการตามมาตรการต่างๆในการลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกลุ่มผู้ต้องขัง ตั้งแต่การคัดกรองผู้ที่เข้าเยี่ยมไม่ให้มีการเยี่ยมในลักษณะที่มีการสัมผัสตัวกัน ส่วนผู้ต้องขังรายใหม่จะต้องแยกขังกับรายเก่าจนครบ 14 วัน จนแน่ใจแล้วว่า ผู้ต้องขังรายใหม่ไม่มีอาการป่วย จึงจะนำเข้าสู่เรือนจำ รวมถึงการคัดกรองเจ้าหน้าที่เรือนจำด้วย เพราะอาจนำโรคเข้าไป